Hello, hello, hello. สวัสดีจ้า สวัสดีงามๆ สวัสดีสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ Hey guys, welcome to my channel, Asian Mama USA, always welcome you. Come on, come on, come join me today. I'm having some jasmine rice with the steamed catfish nugget and some fermented fried fish. I don't have a lot of vegetable today. I got some sweet pepper. I guess I call like paprika peppers or sweet pepper. And <laughs> I forgot the name. But anyway, you know what I'm talking about. Radish and some pepper. So guys, come on, come on, come join me. มาจ้า มามื้อนี้เฮามากิน อันนี้ปลาร้านะจ๊ะ ปลาแดกทอดเป็นโตเลย มีอันทอดอันหอมเจียว แล้วก็กับใบอันมะกรูดกับบักพริกแห้งเนาะจ้ะ แล้วก็กินกับข้าวมื้อนี้ก็สิเปิบมือเด้อจ้ะ I'm gonna eat with my hand to see how it go. They say try eat with your hand, so I'm gonna try. มาจ้ะ มา มากินเลยเนาะ อันนี้หมกปลาเด้อจ้ะ หมกปลา หมกปลาดุกจ้ะ ใส่ลูกโดดนำ Catfish nugget, guys, steam. So come on, eat with me. ปลาร้าเป็นโตเลยจ้ะ Come on, guys. มาจ้ะ มาแซ่บนำกันจ้ะ ก้าง big bone กินแซ่บๆ I forgot to get the thing to put bone. มาจ้ะ มา แซ่บ คำใหญ่ๆ ตาสวยๆ นะจ๊ะ Big bite, guys, both. Still hot. ท้องปลาดุกจ้ะ มันแซ่บขนาด มีคนว่าเปิดมือให้กินแหน่ <laughs> เปิดมือให้กินจ้ะ มันกินให้เบิ่งแหน่ แซ่บจ้ะ เผ็ด แซ่บ พี่ดาใส่เครื่องครบ พี่ดาใส่เครื่องหลายขนาด ปลาร้าทอดก็แซ่บ ข่าจ้ะ กำลังก่ะ กินมือกินข้าวเหนียว <coughs> เก่งอยู่จ้ะ แต่กินข้าวเจ้าบ่ค่อยเก่งกับมือ ขอ ควันห่วยๆ แซ่บจ้ะ ปลามันนั่นมันเนาะ คันบ่นี่พี่ดาก็สิซ้อนเลยเนี่ย คันมือบ่ไหว ปลาร้าแซ่บทอด สิได้ใช้ซ้อนนี้จ้ะ <laughs> บ่เกินแล้ว เดี๋ยวขอใส่ซ้อนน้ำมันนี่จ้ะ <laughs> ซ้อนมาแล้วจ้ะ มา ครับ คักๆ เลย เผ็ด มันแห้งจ้ะ It's dry, but it's good. มันกินบ่ได้หม่องนั้นมันแห้ง อิ่มแล้วจ้ะ แซ่บแบบจะอิ่มอยู่ พี่ดาก็สิไปแล้วเด้อจ้าเด้อ พี่ดาก็ขอขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมนะจ๊ะเนาะ พี่ดาก็ขอบคุณจากใจอีหลี Thank you ค่ะ Thank you so much for coming and join me, and I wish everybody have a good night. พี่ดาก็ขอให้สุผู้สุคนมีความสุข สุผู้สุคน อย่าเจ็บอย่าไข้นะจ๊ะเนาะ เฮาพ้อกันคลิปหน้า I'll see you guys next time. Be good, guys. Bye.